เช้าวันนี้ดอกโลบิเวียบานนะคะ เมื่อวานต้นขวามือบาน พอวันนี้ ต้นซ้ายมือ ต้นซ้ายมือดอกใหญ่มากนะคะ โลบิเวียนี่เป็นกลุ่มแคคตัสที่มีดอกสวยงามนะคะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นดอกอิชินอปซิส เขาจะคล้ายๆกันนะ ส่วนต้นนี้น่าจะดอกสีออกเหลืองนะคะ ยังไม่บาน น่าจะบานพรุ่งนี้ดูจากทรงดอกละ นี่ขนาดใหญ่นะคะ ข้างซ้ายมือ อันนี้เป็นดอกตูมนะคะ โลบิเวียพอถึงเป็นไม้กราฟ อายุพอให้ดอกได้ดอกจะมาถี่มาก ดอกนี้ก็อยู่ได้ประมาณวันสองวันนะคะ นี่ สีส้มสดนี่เพิ่งบานเมื่อเช้านี้นะคะ ส่วนขวามือนี่บานมาตั้งแต่เมื่อวาน สวยงามมาก ใครที่ได้หน่อโลบิเวียมาหรือว่าอาจจะเพิ่งเด็ดนะคะ แนะนำว่าแบ่งไว้ปลูกลงกระถางล่อรากก็ได้ หรือว่าจะกราฟก็ได้ แต่กราฟเนี่ยประมาณสัก 5-6 เดือนนะ ของพลากราฟใส่ใบเสมานะคะ 5-6 เดือนนี้ก็เห็นตาดอกแหละ ใหญ่มาก โตเร็วประมาณ 3-4 เท่านะคะ กับหน่อที่ไซส์ขนาดเท่ากัน นี่ อันนี้เป็นฐานดอกนะคะ เขาจะเป็นคล้ายๆทรงปากแตรเนาะค่ะ แล้วก็ตรงก้านเขาเนี่ย จะมีขนๆหน่อย เพราะเราจะแยกไม่ค่อยออกระหว่างอิชินอปซิสกับโลบิเวียเนาะ แต่ว่าในเวลาหาข้อมูลดูของหลายๆท่านเขาก็บอกให้สังเกตตัวก้านดอกนะคะ ก้านดอกของอิชินอปซิสนี่ก็แบบนี้นะคะ ส่วนของขออภัยอันนี้ของโลบิเวียนะคะ ส่วนอิชินอปซิสเนี่ยก้านดอกเขาจะยาวกว่านี้หน่อย ยาวแบบโด่ออกมาเลยนะคะ นี่สวยดี เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะสีเหลืองต้นนี้นะคะ น่าจะบานแล้วก็เดี๋ยวพอลล่าเก็บมาให้ดูนะคะ ในตัว Fanpage แคคตัสหน้าหลึ่มนะ โอเคค่ะ วันนี้สวยมากเลย